ตอบว่าแนะนำให้เฮ้ย scatter เข้าอ่ะ <laughs> โอ้ bet 1,400โอ้โห คำเตือน กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเฮียโจ๊กคนดีคนเดิมคนนี้แน่นอนนะฮะวันนี้มาเจอกับผมนะฮะมาที่เกม Captain of Bounty นะฮะโอเคนะฮะมาเจอกับผมเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เจอกันในช่อง Wannabe Joker นะฮะแล้วก็ยังมีอีกช่องนะครับเพื่อนๆนะยังมีช่องที่เพื่อนๆยังไม่ได้ติดตามกันนะช่องเฮียโจ๊กนะเมื่อวานนะครับวันนี้มาที่ทุน300 บาทนะครับ300 บาทผมจะเริ่มต้นที่ bet 20 บาทนะครับเพื่อนๆนะ เพิ่งไปกินข้าวมาเมื่อกี้เลย กินข้าวแล้วก็มาปั่นเลยนะฮะคลิปนี้นะฮะนั่งปั่นตอนบ่าย 2นะครับเพื่อนนะกินข้าวเสร็จก็มานั่งปั่นกันเลยนะฮะมาดูกันว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะยังมีหลายคนนะฮะที่เข้ามาดูคลิปผมแล้วก็ยังไม่ได้ติดตามช่องผมนะฮะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะฮะบอกเลยว่าคุณ จะได้สิ่งดีๆกลับไปแน่นอนนะฮะเพื่อนนะเดี๋ยวอาจจะมีกิจกรรมนะฮะเดี๋ยวก็ live stream นะฮะเพื่อนนะเร็วๆนี้แน่นอนนะครับเพื่อนๆนะ เขียวโอ้โหตะขอมาว่ะ20 บาท <laughs> มันน่ารักเกินไปแล้ว <laughs> มาดูกันว่าคลิปนี้จะได้เท่าไหร่นะฮะช่วยเอาใจช่วยผมด้วยนะฮะลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับเพื่อนๆนะโอเคมา18 บาท โอ้โหเคมาครับขอคิวมาล็อกกลาง ไม่ให้ครับแต่ได้ A ว่ะเพื่อน ต่อยากละ <laughs> 86 บาทนะฮะขึ้นมาเป็น400นะฮะขำๆกันไปนะครับเพื่อนๆนะ ขวดไวน์มา30 บาท A มาครับผมสวยครับสวยครับ โอเค40 บาทนะครับโคตรสุดเลยฮะโอเคเคมาเคมา ได้ขวดไวน์ว่ะ แต่ว่าไม่มี combo ต่อนะครับเพื่อนๆนะโอเคเทคนิคการเดิน bet นะฮะเพื่อนๆสามารถดูตามคลิปได้โอ้ย206 บาทเฟี้ยวฟ้าวเพื่อนๆสามารถดูแล้วก็เอาไปใช้ตามได้เลยหรือว่า scatter มาหรือ เปล่าเข้าไหม มาครับผม bet 20 บาทก็เอาว่ะโอเคมา3ตัวมา3ตัว มา3ตัวเฟี้ยวๆเลยเพื่อน ไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะไปดอกแรกมาครับ โอเคมาขอคิวล็อกกลางไม่ให้ว่ะ ยังไงอะ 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 โอ้โห ดอก3มาครับดอก3มาขอ K ล็อก2 K ล็อก2มาครับเพื่อน combo A สวยๆครับคูณ15มาครับเพื่อนขอขวด Y ล็อกแรก ขวด Y ล็อกแรกก็มา150บาทขอ A ล็อกแรกก็ได้342 บาทนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่อยากเล่นนะฮะก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนะฮะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการเลยนะฮะแล้วใครอยากเข้ากลุ่ม free spin นะฮะอยู่ด้านล่างเลยนะฮะอย่ามาถามนะฮะว่าเฮ้ยพี่เข้ากลุ่มอะไรผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับเพื่อนนะโอเคนะแต่ว่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆนะ โอ้โหเหงาหงอยกันจอยแมวเลยครับ ได้มา500อ่ะ โอ้โหได้มา500แต่อย่างน้อยก็ขึ้นมา1,000นะฮะเพื่อนๆนะ โอเค558 บาทโอ้โหทำไมมันกระจอกง่อยๆยังเลยอ่ะ แต่แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ เราได้เพิ่ม bet เป็น40 บาทนะครับเพื่อนนะ เพิ่ม bet เป็น40 บาทนะครับไปกันเลยนะฮะ เดี๋ยวถ้าใคร อยากให้ผมทำกิจกรรมนะฮะมาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะฮะเดี๋ยวผมอาจจะแจกรางวัลในรอบหน้านะฮะรอดูคลิปนี้ก่อนว่ามันได้เท่าไหร่นะฮะโอเคไหมโอเคไหม ยังไงอ่ะ โอ้โหขวดวายว่ะ โอ้ยังไง ยังไง เอมาครับ bet 40นะเพื่อน bet 40นะเพื่อน ทำไมมันเหงาอย่างเงี้ย bet 40นะเพื่อน เหงาเกินไปแล้วเหงาเกินไปแล้วเอ้ยได้มา400ว่ะเฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่เฟี้ยวอยู่ มา1,400นะฮะ1,400ถ้าขึ้น 2,000 ผมจะเพิ่ม bet นะครับเพื่อนๆนะตามสูตรเลยนะ มีคนเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยพี่ bonus time มันมีไอ้สแกนสล็อตใช่ป่ะผมไม่เชื่อนะฮะไอ้สแกนสล็อตเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อะ เพราะว่าใครจะมาสแกนสล็อตให้คุณได้แบบตรงเป๊ะขนาดนั้นไม่งั้นเขาก็รวยกันทั่วหน้าแล้วนะฮะมันอยู่ที่ดวงช่วงเวลาด้วยนะฮะเพื่อนๆนะ แล้วก็มีคลิปเก่านะฮะเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะฮะผมไปนั่งอ่านคอมเมนต์มานะฮะบอกว่าเฮียผมเล่นตามเฮียแล้วหมดตูดเลยนะฮะ มีเพื่อนๆก็มาช่วยผมตอบว่าแนะนำให้เฮ้ย scatter เข้าอ่ะ <laughs> bet 40ก็มาว่ะเพื่อนเอาเรื่องเอาเรื่อง มาดิมาดินะโมตัสสะภะคะวะโตดอกแรกครับ ดอกแรกมายังไง เหงานะฮะ ยังไงเหงาดิเหงาดิครับ <laughs> ไอ้เย็ดแม่เพื่อนๆนะฮะใครที่เข็มทิศมาใครที่แบบว่าเล่นแล้วอ่ะได้อู้372 บาทใครที่เล่นแล้วได้นะฮะผมแนะนำให้พอนะฮะถ้าเสียก็พักนะฮะ แนะนำผมพยายามเตือนตลอดเลยนะฮะเพื่อนๆนะคลิปอู้ ขวดไวน์เต็มถังครับเพื่อน 6,000 ครับ เอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่อง เฟี้ยวฟ้าวเลยอ่ะ โอ้โห เอาเรื่องนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะได้แล้วพอนะฮะถ้าเสียก็พักนะครับเข้าใจไหมผมพยายามย้ำทุกคลิปเลยนะฮะเพื่อนๆนะ ผมให้ อาจจะไม่แนะนำให้เล่นตามแบบนี้นะฮะแต่ถ้าคุณไปเล่นอ่ะ คุณเล่นแล้วได้อ่ะ ได้สักสมมติคุณมีทุนมา100 200บวกมาสัก1,000 2,000 3,000อ่ะ คุณพักได้แล้วนะไม่ใช่ว่าจมไปกับมันนะฮะเพื่อนๆนะมีทุนก็ค่อยเล่นต่อนะฮะเพื่อนๆนะ ผมจะแนะนำอย่างนี้เสมอนะฮะเพื่อนๆนะเพื่อไม่เป็นการจมทุนนะฮะเพื่อนๆนะ โอเค คูณ15ก็มา900 Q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  มาอู้ 2,600ครับโอเค เข็มทิศมาต่อเข็มทิศมาต่อ ยังไงโอ้ ขึ้นหมื่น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 ครับเพื่อนโอเคขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้ว ดอกนี้มาแบบเฟี้ยวๆเลยนะฮะ แจ่มแจ๋วเลยอะเหลืออีก2ดอกนะ 4,500 ครับแตกไปช็อตนี้นะฮะอย่างสวยนะฮะจังหวะนี้แม่งเฟี้ยวฟ้ากระเจียวแมวเลยมาเหลืออีก2ดอกสุดท้าย ผมว่ามันน่าจะเหงาแล้วล่ะนั่นไงมาเราสนวนเราได้มาที่ 11,292 บาทนะครับเพื่อนอู้ขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้วขึ้นหมื่นแล้วโอเค ได้เพิ่ม bet แล้วนะฮะเพื่อนๆนะเพิ่ม bet ไปเป็นเท่าไหร่วะเดี๋ยวผมคิดก่อน200 200 400บาย400 bet 400ปกติผมจะเล่น bet 400นะครับเพื่อนนะโอเคมา ไปเลย เค ขอเอดิ โอ้โห โอ้โหเหงาเลยนะฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะได้ก็พักนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมมีทุนเหลือเฟือนะฮะช่วงนี้เริ่มมีกำไรขึ้นมาแล้วนะฮะ ก็มันสามารถดันได้เพื่อนๆนะฮะ บางทีคุณเล่นอ่ะคุณอาจจะมองว่าเฮ้ยพี่แตกเวอร์ไปหรือเปล่าเฮ้ยพี่มันแตกงี้ได้จริงๆหรอได้ครับ ผมก็เล่นให้ดูอยู่นี่ไง คนได้เยอะแยะฮะเพื่อนๆบางทีคุณอาจจะไม่ต้องเริ่มที่ทุน200 300ก็ได้คุณอาจจะไปเริ่มต้นที่ทุน 10,000 ทุน 10,000 เอาเงินแสนเพื่อนแต่คนที่เล่นทุนหมื่นได้คุณต้องมีกำลังทรัพย์ที่ดีนะโอเคนะต้องมีกำลังทรัพย์ต้องมีทุนทรัพย์เพื่อที่จะว่าเงินเหลือมาลงทุนเหมือนการซื้อหุ้นนะฮะเพื่อนๆเหมือนการลงทุนบิตคอยน์ฮะแต่อันนี้มันจะเป็นเหมือนการสุ่มกาชานะครับเพื่อนๆเคยเล่นกันสุ่มกาชาเปล่าเปิดเล่นเกมอย่างเงี้ยเล่นเกมแล้วก็เปิดเอาตัวแบบแรๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันนะฮะมันเป็นการเอาเงินมาลงทุนนะฮะแต่การเล่นเกมอ่ะคุณไม่สามารถเอาไปทำกำไรได้ คุณ มาเล่นสล็อตเนี่ยคุณสามารถเอาเงินมาลงทุนแล้วก็มันอาจจะมีผลกำไรตอบแทน ก็ เป็นได้ยัดเคเบส400ก็มาครับเพื่อน มึงเข้าทุกดอกอย่างนี้ไม่ได้เขาจะเจ๊งกันหมดนะครับเพื่อนๆเฮ้ยกูว่าเพื่อนๆที่มึงไม่แตกกันแหละมาแตกที่กูนี่แหละ <laughs> กูว่าชัวร์มาแตกที่กูนี่แหละวันนี้โชคเป็นของคุณอ้าวไอ้เฮียกูพูดว่าแตกที่กูเหงาเลยมาเคขอคิวดิ คิวมาล็อก2เหงาหงอยยังไงไอ้เฮีย240มึงแตกน้อยก็ bet 40อีกอะ โอเคมา840ยังไง กด Y มา combo A ขอ A มาครับเพื่อน A มาขอ K ล็อกแรกได้อะ K ล็อกไม่ให้ครับแต่ได้ขวด Y มาเฟี้ยวๆเลยโอเค 3,000 ว่ะ ขึ้นมา 5,900 ครับ เป็น 6,000 นะฮะตอนนี้เป็น 13,000 นะฮะเพื่อนๆโอ้โห bet 400แม่งเอาเรื่อง เอาเรื่องคือไม่ได้เรื่องเฮียอะไรเลยเนี่ย ไอ้สัตว์ โอ้โห 6,360 บาทยังไงกันครับเนี่ยทำไมมันกระจอก <laughs> ไม่ฮะได้เท่านี้ก็โอเคแล้วนะครับเพื่อนๆนะผมแสดงไปงั้นแหละว่าแบบเอ้ย <laughs> ผมดีใจนะเพื่อนๆนะทุกคนต้องดีใจนะฮะเงิน 6,000 นะเว้ยเพื่อน มันเป็นการสุ่มกาชานะครับเพื่อนๆนะสุ่มกาชายังไงโอเค A มาครับ โอ้โหคีกับตันมาโอ้กับตันมา3ตัว 2,000 เลยวะ เอาอู้คิวเต็มถัง 3,000 คูณ5ดิ5,200ครับแตกนอกแตกนอกโอเคนะ โอเคเคมาคิวมาคิวมาคิวมาครับเพื่อน920 บาทโอเคเลย1,000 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 1,000เมื่อไหร่จะขึ้น 20,000 นะเมื่อไหร่จะขึ้น 20,000 นะเมื่อไหร่จะขึ้น2โอ้ ขอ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 ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ380 บาทต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ โอเค มันก็ยังเงียบเหงาอยู่นะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆคนไหนถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะโอเคได้ไปดูกันได้ติดตามกันได้ทั้ง2ช่องเลยนะทั้งเฮียโจ๊กนะเมื่อวานแล้วก็ Wannabe Joker นะครับเพื่อนๆนะโอเคนะ ใครที่เล่นตามแล้วได้ก็มาบอกกันด้วยนะถ้าใครที่ไม่ได้ก็สู้ต่อไปนะโอ้พอ6 พอ3โอ้ยเฮียลิ้นกูเปรี้ยเลยลิ้นเปรี้ยลิ้นเปรี้ยเลยแหละ ช่วงนี้นะฮะเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ออกจากบ้านนะอย่าลืมพกร่มด้วยนะฮะเข้าหน้าฝนแล้วนะฮะตอนนี้ขึ้นมา 20,000 ละเป็น bet 600นะครับเพื่อนๆนะไป มึงดู ไม่โอ้โหเฮียวายเป็นหมัน <laughs> วายเป็นหมันว่ะเพื่อน วายเป็นเควายเป็นเคขอคิวดิ ไม่ให้ครับได้มา 1,800 ครับโอเคขึ้นมา 20,000 แล้วนะได้อยู่นะเพื่อนๆนะเอาเรื่องนะบอกเลยใครที่เล่นนะฮะกับตันนะฮะ แนะนำนะฮะลองดันดูนะฮะเผลอๆอาจจะได้แบบนี้นะฮะนะ เฮียกับตันเฮียกับตันว่ะเฮียกับตันว่ะโอเค A มาครับขอ K ครับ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 มาขอ Q ครับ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 ไม่ให้ครับโอเค840 บาทครับเพื่อนโอเคมา600 600มาขวด Y ขวด Y ขอ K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  K มาครับเพื่อนโอเค ยากแล้วน่ะขอ A A ล็อกกลางไม่ให้ฮะ ยังไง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 กูเนี่ยยังไงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยโอเคมา <laughs> หาทุนฮะหาทุน ยังไงอะ โอ้โหเหงาเลยเหงาเลยเหลือ 19,000 แล้วนะเพื่อนเหลือ 19,000 แล้วนะเพื่อนยังไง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  โอ้โหช่วงนี้เหงาหงอยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ออกไปแบบ เที่ยวราตรีกันสักทีนะ เพราะว่าโควิดตัวร้ายกับนาย นั่นแหละ <laughs> ไอ้เย็ดแม่ ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้เลยหาเงินครับกักตุนครับช่วงนี้โอเคมา 1,500 เหลือ 18,000 แล้วนะเพื่อน มันจะจมอย่างนี้ไม่ได้นะแต่ทั้งหมดก็หมดฮะช่างแม่งฮะเศษเงินเย็ดเคมึงเป็นใครเนี่ย <laughs> โอเคกูพูดเล่นนะเพื่อนไม่หมดนะไม่หมดนะอย่าหมดนะโอเคเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากพูดคุยกับพวกผมสดๆในกลุ่ม Telegram นะฮะลิงก์ด้านล่างเลยนะครับเพื่อนๆนะแล้วก็กิจกรรมแจก iPhone นะฮะใกล้แล้วนะฮะเร็วๆนี้นะฮะพี่ๆเขามีจับแจกรางวัลแน่นอนนะฮะอย่าลืมเข้าไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับโอเคนะแหมบอกเลยว่า ใครอ่ะไม่ เล่นแบบเนี้ยใช่ไหมเขาบอกว่าเติม ก็ตามกิจกรรมเนาะถ้าคุณเติมไปครบคุณก็มีสิทธิ์ลุ้นนะ ใช่ไหมแล้ว มีที่ไหนอ่ะเขาแจก iPhone อ่ะไม่มี มีพวกพี่ๆแกแบบ โคตรโหดเลยใจป๋า เนี่ยเขาบอกว่าเว็บป๋านะฮะป๋ายังไง ป๋าแบบโคตรป๋าไอ้เหี้ยใครที่ไหนจะมาแจก iPhone มึงบ้าปะ พี่เขาแจกจริงนะฮะ แจกจริงไม่มีโม เหลือ 16,000 แล้วนะเพื่อนยังไง โอเคเคมาดิเคมาครับเพื่อนขอ A A A โอ้โห A กับ Q 4,050 ขึ้น 20,000 คืนแล้วครับเพื่อนโอเคมา ขึ้น 20,000 คืนละขึ้น 20,000 คืนละไอ้เหี้ยทำกูใจหายใจคว่ำหมด คิดว่าจะโดนดูดหมดแล้ว bet 600เนี่ย ยังไม่เข้านะ bet 600ยังไม่เข้า scatter นะ bet 600ไม่เข้า scatter นะ แต่เหมือนจะแตกนอกนะ นั่นไง 3,000 มาครับเพื่อนเข็มทิศดิเข็มทิศเข็มทิศมาเข็มทิศทองคำเพื่อนโอเคมา 4,950 บาทโอเคเลยเฟี้ยวๆเลยเพื่อนเพื่อน scatter เนี่ยโอ้ย Q ล็อกกลางเต็มถังครับเพื่อน K มาครับเพื่อน K มา K มาขอ A ดิโอ้โห A มาแต่มาล็อก2ว่ะไม่มาล็อก3ยังไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงอ่ะอยากให้กันอยู่หรือเปล่าโอ้โห 6,120เย็ดแค่ 6,500อะโลมช็อตนี้โอ้โหคิวมาแบบเฟี้ยวเลยได้เพิ่ม bet แล้วนะฮะเพื่อนๆเพิ่มเป็น800นะฮะตอนนี้เราขึ้นมา 30,000 แล้วนะ เป็น bet 800นะครับเพื่อนๆ อาจจะหมดแบบวูบวาบแต่ผลกำไรผมคิดว่าน่าจะตอบแทนดีแน่นอนนะฮะเพื่อนนะมา เคดีครับ อู้เข็มทิศทองคำครับเพื่อน เฟี้ยวๆเลยเฟี้ยวๆเลย 7,200 อ่ะเพื่อน ดอกนี้แม่งเฟี้ยวดอกนี้แม่งเฟี้ยวดอกนี้เพื่อเตี่ยกู ยังไงคิวมาขอขึ้น 40,000 ไป 40,000 มา 40,000 มาขอดันสุดๆหน่อยขอดันสุดๆหน่อยขอ 40,000 ดิขอแตกแบบเจ๋งๆนะขอแตกแบบโหดๆนะกัปตัน ไอ้เหี้ยกัปตัน มึงหายเกินไปหรือ นิดเดียวนิดเดียว เคมายังไง760 คิว <laughs> เดี๋ยว อย่าบอกนะ120 บาทนะฮะโอเคเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ตามมาจากกลุ่มเทเลแกรมก็ขอกราบขอบพระคุณเลยนะฮะก็ล่าสุดก็มีกิจกรรมแจกไปนะฮะเพื่อนนะโอเคเข้าไปร่วมกิจกรรมสนุกกันได้นะฮะเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่ากิจกรรมอะไรเข้าไปในกลุ่มเทเลแกรมนะครับกลุ่ม free skin กลุ่ม free spin เอ้ยเฮียพูดผิดพูดอู้ ไอ้เฮียเกียวจะอู้ 40,000อู้ อู้ ฮู้ อู้ยแค่โอ้โหกระเจียวแมวกระเจียวหมู ยังไงเนี่ย เอาตะขอมาเต็มแบบสลับอ่ะ กูเพิ่ม bet ก่อนเป็น 1,400 นะเพิ่มเป็น 1,400 จัดไป เพิ่ม bet แบงเลยดันสู้ดันสู้ไอ้เย็ดแค่ดันสู้ดันสู้สู้สู้ นิดเดียวนิดเดียวขอตัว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  โอ้โห ขึ้นมาเป็น 60,000 แบบ เซี่ยวหวีอ่ะเพื่อน ตอนนี้คือหุ้นกูขึ้นแล้ว หุ้นกูขึ้นแล้วกูปั่นหุ้นกูขึ้นแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยเหี้ยแข่งกับตัวเองเนี่ย มึงไม่ต้องไป ปั่นเอ้ยวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์เหี้ยอะไรไม่ต้องวิเคราะห์มึงมาเล่นโอ้โหกูบอกเลย สนุกกว่าหุ้น มึงได้ลุ้น มึงโอ้โห 3,700 <laughs> ไอ้เหี้ยลดเริ่มมาเหลือ 5,700 แล้ว 5,600 แล้วยังไง ยังไง เหงาหงอย เหงาโอ้ยังไง โอ้ เบ็ด1,400โอ้โห โอ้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 นกแก้วกูเหินไปหาครับน้องนกแก้วเหินไปหา นกแก้วเหินไปหาครับเพื่อน อย่างเฟี้ยวกูบอกเลย โคตรเฟี้ยว ไปฮะ ไปฮะดอกแรกครับนะโมตัสสะโอเคมา ขอโอ้โหตะขอก็มา16,000เย็ดแค่8,100แตกเบ็ดนี้นี่เล้าใจจริงโอ้โห21,000โอ้โห47,000โอ้โห มึงล่อไป90,000โอ้ โอ้โห พี่วินดูไว้ <laughs> พี่วินดูไว้ว่า เกม Captain of Bounty อ่ะแม่งก็เฟี้ยวพี่วิน <laughs> พี่แม็กมาดูด้วยนะพี่แม็กอย่าลืมเข้ามาดูคลิปผมนะ โอ้โหไอหวานมึงอย่าลืมเข้ามาดูคลิปกูนะไอ้แม่ ยังไง เย็ดเคโอ้ แตกมาแสนแล้วเย็ดเคมาจบรอบนี้กูพอแล้วนะจบรอบนี้กูพอแล้วนะ คิวมายังไง ยังไง2,730โอเค โอเคมาโอ้15,000 15,000 15,000เวอร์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 มึงเวอร์ไปแล้วมึงเวอร์ไปแล้ว มึงโอ้โห วู้ สองโอ้สองโอ้200,000โอ้ โอ้ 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 welcome welcome you're welcome oh my goodness is my goodness yeah okay โอ้โห thank you cigarette โอ้โห โอ้โห297,360 บาทไอ้เคมึง โอ้โห โอ้ยเหี้ยพอแล้วพอแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหแจ่มเฟี้ยวกระเจียวแมวเลยครับเพื่อนๆโอเคเลยแหละโอเคสกเลตสกล็อกสกล็อกโอ้โห โอ้โห เงินนี้กูต้องแอบเมีย เงินนี้กูต้องแอบเมีย นะ เดี๋ยวกูลองดันดูหน่อยอะลองดันดูหน่อยอะ สัก2 ครั้ง ให้มันเหลือเศษ450,000เป๊ะๆไงใช่ ไปรอบที่1อีกรอบหนึ่ง พอแล้วเพื่อนๆนะฮะ โอเคใครที่คิดว่ากูถอนไม่ได้กูถอนได้นะครับเพื่อนๆนะอย่างคนอาจจะบอกว่าเอ้ยกูถอนได้กูฝากมา300กูไม่ได้ฝากมา300เพื่อนๆผมก็ฝากเงินมาเพื่อที่จะทำทุนนะฮะลองก็เล่นขยับไปเรื่อยทีละ300ทีละ300นะฮะเข้าใจมาเข้าใจมาผมก็ฝากมาเยอะอยู่นะฮะเพื่อนๆนะก็ไม่ได้ฝากเล่นเกมนี้เกมเดียวนะฮะผมฝากมาเล่นหลายเกมผมเล่นบาคาร่าด้วยนะฮะมีบาคาร่ามีทุกอย่างนะฮะเพื่อนๆนะใครที่อยากเล่นก็ข้างล่างเลยนะฮะแล้วก็กูไปก่อนนะกูพักผ่อนแล้วไอ้เหี้ย โคตรเฟี้ยว อย่าลืมนะฮะกดติดไลค์กดติดไลค์ ตีปากตัวเองหนึ่งทีกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะฮะว่าอยากให้เล่นเกมอะไรนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามีแจกแน่นอนนะฮะคลิปนี้ยังไม่แจกเดี๋ยวคลิปหน้ากูแจก ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรคลิปหน้าเล่นได้เท่าไหร่ช่างแม่งแต่ว่ากูจะแจกโอเคป่ะ โอเคนะคลิปนี้เจอกัน เอ้ยไม่ใช่เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกันใหม่ เบิร์นหี ปรุ